อีดอกมันไล่อีล่าน จริงอัดตัวหรือยิงหัวเลือดตัวอัดตัวดีกว่า มันตึงอยู่แล้วแล้วกูกระตุกเฮ้ย เขาว่าแปดเม็ดไม่ตาย
เฮ้ยกูเจอตีมาเมื่อกี้เลย
<laughs> เฮ้ยน้องมันอยู่ข้างล่างนี่ น้องมันอยู่ข้างล่างเลยน้องเนี่ย มันไม่ตึงมันไม่ตึงน้องฟังพี่ มันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าหัวกูมันโป ปะ มดตีดูจากทรง
หนักเลยตรงผมอ่ะ
นั่น นั่น มันไม่ตึงเอ้ยมันใส่หัวอะไรวะโคตรเท่ มันไม่ตึงมันไม่ตึงกูกระตุกแขนเลยไม่พูดมากไม่พูดมากว่าสั้นไม่พูดมาก แล้ว สิบหนึ่งเอาไม่ลงใช่ไหมน้อง ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยน้อง แล้วพี่มันตึงด้วย พี่มันพี่มันอ่อนนะมาแล้ว แต่กูยิง แล้วมันปาระเบิดอะ <laughs> เฮ้ย ไม่ตึงครับแค่เล่อย่าโชว์แอคอย่าโชว์ฟอร์มแฮม โคตรตึง โคตรตึงเลยใช่ไหมน้อง แต่แต่แต่มันสู้ตีเราไม่ได้นะดูจะสูงแล้วอะ นี่กูเป็นสามร้อย เฮ้ยอ้าวระเบิด ตุ้ม เฮ้ยน้องเน็ตกูปิงเอาแล้วมันปาระเบิดไปแล้ว <laughs> น้องมันโผล่หัวมา น้องมันเข้าหัวมันไม่ตายน้อง เขาบอกแบบเม็ดหนึ่ง ดาว
แม่งไม่ได้ตึงเฮียอะไรหรอก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเบาเบาเบา เบาน้องเบา เฮ้ยอ้าวเมาหลอน แล้วมันจะมาทางนี้น้องฟังกู อะ ชุบกูเอ้านั่น <laughs> นึกว่าตึงเกินน่ะแรงเกนเราเจอแรงเกนน้องฟังเราเจอแรงเกน
มันตายแล้วเบิดสองรอบติดเลยอ่ะ
<laughs> ตายระเบิดสองรอบติดเลยน้อง มึงอะ มึงอะฝึกแม่มึงตายระเบิด มันแล้วมันแอบแล้วมันกลัวเราน้องเชื่อดิมันกลัวเรา
เองบอกหน่อย
ไอ้เชี่ยนี่
โอ้ตรงนั้นน่ะที่ในในในรั้ว
เขาหัวน้องเขาหัวน้องอ่ะกูโดนสองทาง กูโดนสองทางมันไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยอัดตัวดราม่าลุยดราม่าลุยเล่นแรงสี่วิซี่อัดโดนอัดตัวดราม่าดราม่าลุยอันนี้กูรับไม่ได้อะมันมันอัดตัวมันไม่ถูก
มันไม่ไรอะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แม่งจริงเดี๋ยวก็แม่งจริงด้วย น้องอัดคลิปอยู่น้องพี่อัดคลิปอยู่รู้ไหมนี่
ตัวตัวตัว
จริงจังเลยดิน้องโอ้ไม่ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ในคลิปยิงหัวโคตรคม ความจริงไม่ใช่ฮะ อะ
มันจะเอากู
ไอเชนี่ อะโอ้มันกดสองเม็ดดราม่าไอเชี่ยดราม่าเลยเขากูโดนกดสองเม็ดก็
เอ้ยมันจะเอากู
<laughs> เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วกูไม่ได้สกิลแล้วกูโดนเปิดก่อนเพื่อนทุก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 ตาตลอด กูโดนเปิดก่อนเพื่อนตลอดเลยน้องขอสไนก็บอกหนึ่งได้ไหม เป้ม เฮ้ยกูยิงไม่โดนเฮ้ยเกมเป็นไรนี่
ที่นี่ควาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มันออกว่าแต่
ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นเอาเวลาประกอง พี่รู้พี่รู้พี่รู้พี่ต้องทำอะไรพี่รู้อยู่ฮะ ชนะแล้วเหรอ
ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พัดลมแม่เมื่อกัดไอ้สัส เฮ้ยเบอร์สองคนเดิมน้อง เบอร์สองคนเดิม เบอร์สองตี้เราคนเดิมเมื่อกี้น้อง
เว้ยแล้วเจอคน
<laughs> เออ เฮ้ย เจม มันจะต่อยกูไอ้เชี่ยนี่ กูจะตายน้องเลยเม็ดเดียวกูตายเลย มันตีเลย ไอ้มันใช่เหรอวะ ไม่ กลัวกลัวไม่แปลกๆไอ้เชี่ยนี่ มึงคุยกับใครอ่ะเอ้า หมดตี้เลยคือแบบโคตรตึง ตึงเปียะตึงจริงโคตรตึงตึงเปียะเลยเฮ้ย มันตึงไปไหนนี่ ไอ้มันโคตรตึงอ่ะ ไอ้เชี่ยนี่ทำน้องกู แตกน้องปียิงหัวด้วย โคตรตึง จริง save เลยมัน save ไม่ได้ยังไม่ได้เปิด <laughs> กลัวตอนนี้แพ้น้องเชื่อกูเปล่า ยังไม่ล่วงเลยยังไม่ล่วงเลย ล่วงหนึ่งอะไรอ่ะ กูเองกูเอง ว้าวกูตก เชี่ย เฮ้ย น้อง น้องไม่ตุงเลย เฮ้ยน้องมันปืนปืนปลอมป่ะนี่ ครับ แค่แหละไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะไฮไลท์ มันอยู่ไหนอะ ให้กูยิงฟ้า เอ้า อย่า <laughs> ไม่เอาดราม่าดราม่า นี่ยิงพื้นไปหนึ่งทีนั่น เจมเจมเอาระเบิดออกด่วนระเบิดมันไม่สมควรที่อยู่แมปสี่วีสี่นะเจมเลย กูเจอมาแล้ว เขาว่าไม่หนึ่ง ว้าวระเบิดอีกแล้วเฮ้ย ตุ้ม เอ้าระเบิด เฮ้ย โคตรสุด สุดในรุ่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยบ๊ายบาย